ฮะ
อีโซกูขอละมึงอย่าเอาเด็กต้ามาได้ไหมอีห่า
ดีกว่า ข้างขึ้นเป็นเด็กแว้นบึ้นๆดีกว่า
โอ้ my god
เดี๋ยวมึงจะโดนถีบล้อแว้นมึงตก กูไม่เคยเห็นมึงแว้นแล้วมึงจะพาเพื่อนกลับไปได้ด้วยเลยมึงรอดชีวิตอยู่คนเดียวตลอดเลย
กูไม่เคยเห็นเด็กต้าอีโซเว้นแล้วเกิดประโยชน์ เว้นอยู่ได้ หน้าที่หน้ามึงอีกเหี้ย
อ่านะ ครั้งนี้แหละ
ครั้งนี้แหละมึงครั้งนี้แหละมาประมาณ 5,000ล้านรอบตั้งแต่มึงมีอีเด็กต้าตั้งแต่มึงเป็นโล่สังกะสียันโล่ไม้อะมึงก็ไม่ได้ดี
น่าสมควรที่ไม่มีใครเอามันโง่อยู่คนเดียวน่ะ
น่านะ
หน้าไม่เหมือนต้นฉบับอย่าทำ
ไหนต้นฉบับอยู่ไหน
แล้วฝั่งนั้นก็
น่า
ฝั่งนั้นก็เอามาแง้นเหมือนกันนั่นแหละ
มึงเห็นมันออก
ฝั่งนั้น
รองเท้ากันทั้งฝั่งไหมล่ะ มึงเห็นมันไหมเนี่ยมันเอามากันหมดเลยอ่ะ
ขอพื้นที่ให้แดนเซอร์หน่อยครับ ขอพื้นที่ให้แดนเซอร์มึงมาแดนตรงนี้เลยมึงมา
ไหน แอนซิ่ง
ไปเลย
อยากเห็นคนแดนใกล้ๆ
กูเจอคนนิสัยเหมือนโซละ
พวกกูเต้นกันอยู่
กูเจอละ ขึ้นเลนแล้วไม่เคลียร์คีปกลางเนี่ย กูเจอละ
อ้าว กูกำลังสานสัมพันธ์อยู่
กูไม่สารแล้วกูอยากจะประหารมัน รัดนกเท่ากับตาย
ซื้อเยอะคือ
ว้ายมาเล่นเลนล่างแล้ว
ระวังตาย
ตายทันทีเลยอ่ะ
ตายก็เกิดใหม่แบบเท่ๆ
โอ้ที่มันป่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆเชียว
ชอบสตันอ่ะมันชอบตุ่งตุ้งอ่ะ
มันเป็นปุ้งปิ่ง
อยากจะมีส่วนร่วมวิเป็น
นั้นด้วย
เย่
ก็
เอ้า
เอาจะไปเปิดประเด็นกับเขาทำไมเนี่ย
เอ้า
ไอ้บ้านั่น
เอ้า นี่แน่
เหยียบไหมเหยียบเลย
เดี๋ยววิ่งว่า
มึงเหยียบมึงเหยียบ
ที่
กูมีอะไรจะฟ้อง
เหยียบ
กูอะเข้าไปบวกกับซิลเมื่อกี้ เพื่อที่จะเอา buff ฟ้า อีโซโผล่มาจากไหนไม่รู้ เปิดเลื่อย แล้วมันก็ได้ buff ฟ้าไปเลย
เมื่อกี้ก็หันษาดีนะ
กูตกใจอย่างแรง
เจี๊ยบกูตันไว้ให้
กูแค้นอีเหี้ยแย่งนกพี่กูดีนัก เธอไม่เคลียร์ creep อีกแล้ว
กว่าจะเดินมาถึงมันก็มาแล้ว
อย่าอย่าเลยอย่าลุมฉัน
เหี้ยอะไรล่ะเปิด ulti อะไรล่ะฮะ อะไรของมึง
อย่าเลยอย่าลุมฉัน
ทำไมต้องดุด้วย
ไมเกลจัง
ว้ายอย่าเลยอย่าลุม
<laughs>
มันมาแต่ความจริงที่หน้าตาเหมือนปลาปลากระเป้า
ตัวเล็กที่ไหนเนี่ย
ตัวควาย
ว่าไงนะ จะไปไหน
อุ๊ย
ใหญ่
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
อุ๊ย
จะหนีกูไปไหน นี่เนี่ย กูที่วิ่งเนี่ยก็ลดน้ำหนักแล้วกูก็โดนแวนตกไปต่อหน้าต่อตา
มึงไปไหนมึงไปไหน มึงไปไหน มาเน่
รี่
อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย อุ้ย
เจ็บเจ็บ
คือโซมึงเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เจ็บแม่งจะ
คือโซมึงเป็นโรคอะไรไม่รู้อ่ะ
ไม่มีอันตี
คืออยู่ในพุ่มกับกูแบบเหมือนพร้อมเข้าอ่ะแล้วพอกูเข้าก็คือไม่มีอันติคืออะไร
ก็ไม่มี อยู่เป็นเพื่อนอุ้ย
เหี้ย
ว้าย
ตัวแตก
อยากอยู่เป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋ออ้วนแขนสั้นนะ มึงกลับบ้านไปเถอะไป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  สันติไม่ใช่ทางออก
อุ้ย
โอ้ยเซ็ก
ไปไหนละอีสัตว์มานี่เปรี้ยวห้าวกับกูนี่นักตายซะอีเวน
ทำไมต้องดุด้วยล่ะสันติไม่ใช่ทางออก
ไหวปะกูไม่แย่งนะฆ่าเลย
ไม่นะ
กูเงาแค้นได้ไหม กูหมั่นไส้มันอ่ะ ขอเงาแค้นสักทีแล้วกูจะปล่อยละกูไม่เอาละคิวอ่ะกูได้ล้างแค้นแล้ว ความสุขอ่ะ
แหม
เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดตั้งแต่ขึ้นตั้งแต่เลนบนเมื่อกี้แล้วอ่ะที่กูไล่ตบคิซี่แล้วมึงก็เดินอ้อมมาจ้วงคิซี่ไปต่อหน้ากูอ่ะ
โอ้
กูที่เดินแบบจนอ้วนกูไขมันละลายจนลดน้ำหนักแล้วอ่ะแล้วมึงก็เดินมาจ้วงไป
เดี๋ยว
ไม่ให้ไปอยู่กับกู อยู่ด้วยกันไปตลอดกาล
อุ๊ย
อุ้ยไม่พักอุ้ย
ไม่นะ เดี๋ยว
เอาอีกแล้ว
skill
เอาอีก
จะไปไหน
มึงเห็นคนเป็น
กี่รู้สึกยังไงคะเมื่อกี้ขออาการ
เอาเลยฝั่งนั้นมึงฆ่าแวนเลยมึงฆ่าเลย
มึงฆ่ามันให้หมดนั่นแหละมึงฆ่ามันไปเลย
อะไรวะ
อีเด็กต้ากับอีแวนนะมึงฆ่ามันไปเลย ไปไหน
โอ้โลก
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยบ๊ายบาย
ว้าย
กูมีเรื่องสารภาพอ่ะกูลืมกดหู
กู โมโหว่ะ กูโมโหว่ะกูโมโหว่ะโมโหพวกมึงเนี่ย
โอ้ยกูวาง stun ให้อย่างเดียวอะ
ฮัลโหล
นะอ้วน โอ้โหอ้วน
ไอ้แลข้างหลังตรงนั้นนะ
เออ นี่แน่
กูที่หวังจะได้ damage สุดท้ายจากแลแล้วดูว่าขึ้นไข่ซ่า
นั่นไงเหี้ย
มาละเจ็บ
เอ้าไม่ทัน
จังหวะมันดีเว้ยมันแข็งใส่กูก่อน
กูตาย รำคาญ
เอ้า
ไอ้
ตายไปเถอะมึงอ่ะใช่
มึงเก็บไปเลยนะ
ทำไมเราแพ้วะ
เก็บอีแงน
เออทำไมเราแพ้วะ
มึงเก็บอีแงนมึงสู้ไปเถอะ กูถามกี่ครั้งแล้วว่าเอามันมาทำเหี้ยอะไรอีตัวเหี้ย
กูบอกตรงๆว่ากูไม่ด่างั้นกูด่าคนเล่นน่ะมึงเอามาทำไมเนี่ย
ไม่กูถามนะแต่ต้นเกมมึงเอามันมาทำไมมันไม่เคยมีประโยชน์และมันก็ไม่มีประโยชน์
คือมันมีประโยชน์แต่ไอ้คนเล่นน่ะ
ปี 205 แน่นอน
อีเจฟที่เกิดไม่รู้จะเกิดยังไง ยังไง
เกิดไม่เกิดมึงดูจำนวนคิวกูดิ
กูที่เป็นอ้วนที่โซโล่วีล่าได้มึงคิดว่าไง
มึงดูจำนวนคิว
19
กูคิวไป19แล้วกูตาย10เพราะว่าอีหน้าแดงอีผมแดงเนี่ยมันเข้าไปเหมือนจะเข้าแต่ก็ไม่เข้าเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกชักเข้าชักออกเป็นอะไร ฮะ โอ้ยทำตัวตองหกอยู่นั่นน่ะตายก็หกฆ่าก็หก
มันไล่
assist ก็หกคะแนนก็6
อีกตัว
6ไม่เชี่ยอะไร
เป็นสัญลักษณ์ของ
<laughs>